สภาพเนี้ย พี่ซื้อรถใหม่เถอะไม่ต้องมานั่งวินอย่างผมหรอกเชื่อเลยเมียด่าตายเลยรถถลอกด้วย
โอ้ยลำบากจังชีวิตรถก็ล้ม โอ้ย ถ้ามีรถขี่ก็น่าจะดีนะเอาไงวิน
สมควรซื้อเถอะ
โอ้ย เก็บช่วยหน่อยไหนก็ล้มแล้ว
โอ้สภาพนี้ยังไงก็ต้องช่วยแล้ว
โอ้ยเหรอ
ต้องกลายเป็นผู้ร่วมชะตากรรมได้ยังไงเนี่ย
พอดีไอ้เก็บขี้หมากันมานะ โอ้ยลำบากจังเลยชีวิตนั่งวินมาวินก็พาล้ม ส้มลองกองหวานหวานจ้า ส้มลองกองหวานหวาน3 โล 100จ้า
ส้มขายยังไงจ๊ะพ่อค้า
ไหนจ้า ส้มกับลองกอง ก็เอาเงินมาเอาของไป โอ้ โอ้ คือสวยแต่นอรถคันนี้ ออกรถเท่าไหร่นะนี่ ต้องใช้เงินแสนหรือเปล่านอ
สวัสดีจ้า วันนี้มีโปรโมชั่นมาพิเศษจ้าพ่อค้าแม่ค้าออกรถได้นะคะ
อ๋อ โปรโมชั่นแบบไหนคะ
นี่คันนี้เลยแคมเปญนี่ค่ะ ฟรีดาวน์
ว้าว
จริงแผงแบบพี่นะ ใหญ่แบบเนี้ย ออกรถได้เลยจ้า
พี่ต้องใช้เงินออกรถไหมคะ
ไม่ต้องใช้เลยค่ะพี่ เพราะว่าเป็นโปรโมชั่นสำหรับพ่อค้าแม่ค้า
อ้าว
แต่งหล่อๆแบบนั้นได้เลยค่ะพี่
อาชีพพี่ก็ออกได้
ออกได้นี่พี่มีแผง
โอ
พี่มีแผงแล้วพี่ก็ขายดี
้
ลูกค้ารุมเต็มเลย
พี่กำลังอยากได้รถใช้งานพอดีเลย
ได้ค่ะพี่
เมื่อเช้านั่งวินมาวินพาล้ม
โอ้ย พี่จะ
พี่อยากได้รถใหม่
ลำบากพี่
ลำบาก
ฟรีดาวน์ฝนตกก็ไม่มีปัญหาพี่ ติดคอกติดตู้ก็ได้
หาให้พี่หน่อย
จัดเลยค่ะพี่นี่โปรโมชั่นพิเศษวันนี้เลยค่ะพี่
ฟรีดาวใช่ไหม
ฟรีดาวน์ขออย่างเดียวพี่ใบเสร็จที่พี่ไปซื้อผลไม้น่ะ เอามาให้หนู
โอ้
เดี๋ยวหนูจัดให้
พี่มี statement
โอ้ดีมากเลยค่ะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะพี่ ใบเสร็จซื้อของนี่หน้าร้านถ่ายรูปแบบนี้ แผงใหญ่ขนาดนี้ได้แน่นอน
ถ้าทำฟรีดาวให้กับอาชีพพี่ได้พี่จองเลย
จัดเลยค่ะพี่เดี๋ยวหนูจัดให้เลย
โอเค
พร้อมเซ็นสัญญา 3 วันรับรถเลยค่ะพี่
ได้ครับ
จัดไปค่ะพี่ เดี๋ยวไปดูแคมเปญที่โชว์รูมจัดไฟแนนซ์กันเลยค่ะพี่เอาเลยค่ะพี่
เอางั้นเลยนะไป
ที่เหมียวเสนอให้นะคะแคปฟรีดาวน์นะคะ
ครับ
ลูกค้าเตรียมแค่ statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบเสร็จ ซื้อของนะคะ ถ้ามีใบเสร็จเช่าที่ด้วยก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็เซ็นเอกสาร 3 วัน ลูกค้ามารับรถเลยนะคะ
โอ้ยลำบากจังชีวิตรถก็ล้ม
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารถเสร็จแล้วนี่
โอ้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
นี่รถของพี่ลูกค้าเลยนะคะนี้เห็นไหม
สวยสวยสวย
ชุดแต่งนะ
ชอบชอบ
S Sporty รอบคันเลยนี่ดูค่ะ ล้อแม็กแบบนี้เลย ล้อแม็ก5ก้านค่ะนี่เห็นไหม
โอ้ แม็กก็สวย
รอบคันนี่สวยไหมคะ
สวยครับ
เห็นไหมเหมียวบอกแล้วจัดให้ได้ค่ะชุดนี้เลยนี่
ออกรถฟรีดาวน์ได้แต่งอย่างนี้เลย
แบบนี้เลยค่ะแล้วก็นี่กระบะแข็งแรงใหญ่ค่ะขนผลไม้ได้เต็มที่เลยคราวนี้
โอ้แล้วก็มีกระบะเรื่อยๆพี่ด้วย
มีให้ด้วยค่ะพี่
โอ้
นี่ค่ะเห็นไหมด้านหลังก็เป็นดำตัดแดงถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากเลยครับเซลล์
ใจไหม
สวยครับ
ค่ะ เห็นไหมเหมียวบอกแล้วแคมเปญนี้ออกได้จริง
อ้าวพี่สวัสดีครับยินดีด้วยพี่เห็นพี่มีรถผมก็ดีใจเลยมาแสดงความยินดีด้วยเนี่ย
วินมอไซค์ยังจะมาอีกเหรอ
โอ้ยผมไปทุกช็อตกับของพี่อ่ะ
อ่ะ ไหนๆก็มาแล้ว
ฮะ
ดีใจพ่อค้าด้วย
ใช่
ถ่ายรูปรับรถกันเลย
ได้รถใหม่แล้วนะ
ได้แต่ผมไม่ผ่อนนะ
อ่ะผมจะพ่อค้าผ่อนเอง
โอ้ขอบคุณมากเลยที่นี่ดีมากเลยเนาะ
ที่นี่บริการออกรถฟรีดาวน์เลยนะ
โอ
สุดยอด้แล้ว
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.